ธรรมบรรณาการเรื่องปักกลดข้างหมู่บ้าน หลวงปู่คำสิงห์เป็นพระภิกษุที่มีปฏิปทาดีอีกรูปหนึ่ง แต่คนไม่เข้าใจหาว่าหลวงปู่เป็นพระที่ชอบเที่ยวเตร่ หาแต่ความสนุกสนานไปตามป่าตามดงหาว่าท่านเป็นพระที่เข้ากับใครไม่ได้ จึงต้องเตร็ดเตร่ไปทุกหนทุกแห่งสุดแต่จะอยากไป วันนั้นหลวงปู่คำสิงห์สะพายบาตรและกลดเอรงตรงนางผ่านเข้ามาข้างๆหมู่บ้านห้วยพิสัยชาวบ้านเห็นเข้าก็ตั้งข้อรังเกียจ หาว่าท่านเป็นพระที่เที่ยวหาเอกลาภหาผลประโยชน์จากชาวบ้าน ตะวันบ่ายคล้อยไปมากแล้วหลวงปู่คำสิงห์พักร้อนอยู่ใต้ต้นไม้กลางทุ่งนาข้างบ้านห้วยพิสัยชาวบ้านเห็นท่านลงไปที่ห้วยเอาขันตักน้ำในห้วยขึ้นมาลูบไล้กายอยู่บนตลิ่ง ไม่ลงไปอาบในลำห้วยดังเช่นชาวบ้านก็พากันยืนมองดูว่าหลวงปู่จะทำอะไรต่อไปอีก หลวงปู่คำสิงห์ขึ้นขึ้นลงลงไปในห้วยแห่งนั้นค่อนข้างจะนานเพราะเป็นพระที่สูงอายุหลังจากที่ท่านลูบเนื้อลูบตัวแล้วท่านก็กลับไปที่ต้นไม้ตามเดิมและเตรียมปักกลดในขณะที่หลวงปู่กำลังปักกลดนั้น มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งแอบยืนมองดูอยู่ใต้ต้นไม้ในบริเวณบ้าน ต่างซุบซิบกันในลักษณะที่ว่าท่านจะมารบกวนชาวบ้านอีกแล้ว หลวงปู่คำสิงห์จะหันหน้ามาทางคนมองที่กำลังซุบซิบทุกครั้งที่ซุบซิบกัน ทำให้คนเหล่านั้นสงสัยต่อกริยาของหลวงปู่คำสิงห์ยิ่งนัก ว่าพวกตนคุยกันเบาๆไม่น่าที่หลวงปู่คำสิงห์จะได้ยินเพราะอยู่ห่างไกลเกินกว่าจะได้ยินเสียงพูดได้ ในขณะที่หลวงปู่ปักกลดจะเห็นว่าท่านถือค้อนยืนบริกรรมนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ตีค้อนลงไปที่หลักกลดทีหนึ่งหลังจากตีค้อนลงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ยืนบริกรรมอยู่อย่างนั้นท่านบริกรรมนิ่งอยู่ค่อนข้างจะนาน แล้วก็ตีค้อนลงไปที่หลักปักกลดอีกทีหนึ่งหลวงปู่คำสิงห์ทำอยู่อย่างนั้น3 ครั้งทุกครั้งที่ท่านใช้ค้อนตีหลักปักกลดทีหนึ่งผู้ที่แอบดูก็จะพากันยิ้มยิ้มเห็นเป็นเรื่องน่าขำเมื่อพวกเขายิ้มทีไรหลวงปู่ก็จะหันมามองทุกที เมื่อปักกลดเรียบร้อยแล้วก็เอาด้ามกลดมาสมลงไปที่หลักแล้วกางกลดออกหลังจากกางกลดออกท่านก็เอาด้ายผูกโยงจากหัวกลดโยงออกไปรอบทิศทางทั้ง8ด้าน แต่ละด้านจะต้องตีหลักสำหรับยึดสายเชือกนี้ การตีหลักที่จะใช้เป็นที่ผูกเชือกนี้ท่านก็ทำแบบเดียวกันกับการตีหลักปักกลดคือใช้การภาวนาแบบเดียวกัน พวกชาวบ้านที่ยืนดูหลวงปู่คำสิงห์ปักกลดจนเสร็จแล้ว ยืนดูอยู่อย่างนั้นจนพลบค่ำ ก็ไม่เห็นท่านทำอะไรที่จะเห็นว่าเป็นการรบกวนชาวบ้านค่ำแล้วชาวบ้านที่ไปแอบดูอยู่ก็ยังไม่หายสงสัยว่าหลวงปู่จะทำอะไร จึงได้ชวนกันเข้าไปดูใกล้ๆสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติ เสียงหลวงปู่ภาวนาอยู่ในกลดคนทั้งสี่ที่แอบเข้าไปดูพากันมองหน้าภายใต้ความขมุกขมัวจึงทำให้มองเห็นผู้อยู่ในกลดไม่ถนัดนัก พวกเขากระซิบกันว่าให้เข้าไปดูใกล้ๆสิแล้วก็ค่อยๆย่องเบาๆเพื่อไม่ให้หลวงปู่ได้ยินเสียงแล้วเสียงหลวงปู่คำสิงก็ดังขึ้นอีก อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามัคโควิสุทธิยา หนึ่งในสี่คนที่แอบฟังอยู่อดขำปล่อยกากออกมาหัวเราะฮ่าฮ่าก็เลยพากันวิ่งหนี เมื่อวิ่งหนีออกมาได้หน่อยหนึ่งก็ชวนกันกลับไปที่เดิมอีก เสียงของหลวงปู่คำสิงยังบริกรรมอยู่เรื่อยๆไม่ได้สนใจต่อการกระทำของคนเหล่านั้น ส่วนพวกที่แอบดูหลวงปู่ก็ได้แอบฟังอยู่จนหลวงปู่คำสิงบริกรรมจบ จากแสงไฟที่เกิดจากแสงเทียนริบหรี่ริบหรี่อยู่พอที่จะมองเข้าไปจากด้านนอกรู้ได้ว่าหลวงปู่คำสิงท่านทำอะไร ไปดูข้างหน้าท่านสิว่าท่านทำอะไร ใครคนหนึ่งพูดขึ้นมาเบา ถ้าอยู่ไกลๆจะไม่รู้ว่าเป็นการกระซิบกัน พวกนั้นค่อยๆเลี่ยงมาทางด้านหน้าที่หลวงปู่นั่งอยู่เห็นหลวงปู่นั่งหลับตาพริ้มขาขวาทับขาซ้ายมือขวาวางทับมือซ้ายนั่งหลับตาใช้อยู่ตามลำพัง ไม่มีทีท่าว่าจะมาเพื่อรบกวนชาวบ้านที่ต้องเดือดร้อนพวกนั้นจึงพูดกันว่า พระที่มาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนจะไม่ทำอย่างนี้ จากนั้นก็พากันเข้ามาใกล้ๆมองเข้าไปภายในกลดไม่เห็นมีอะไรนอกจากบาตรกับกาน้ำและขันน้ำอีกใบหนึ่ง จากที่เห็นสิ่งเหล่านั้นทำให้บรรดาชาวบ้านพากันสงสารท่านบริเวณนั้นเงียบสงัดท้องฟ้ามืดเห็นแต่ดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ นานๆจะมีค้างคาวบินผ่านวืดวาดมาสักครั้ง เตชนาปรเมศสันติ มัจจุเทยังสุทุตรัง เสียงหลวงปู่คำสิงบริกรรมดังขึ้นพวกที่แอบฟังก็ตกใจทำท่าจะลุกหนี สมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ เสียงหลวงปู่ดังออกมาจากภายในกลดดูจากการภาวนาเห็นว่าหลวงปู่คำสิงไม่มีทีท่าจะมารบกวนชาวบ้านแน่ผู้ที่แอบฟังอยู่ก็พากันกลับไป การมาของหลวงปู่คำสิงนี้สร้างความงุนงงแก่ผู้ที่ไปแอบดูไม่หายรุ่งเช้าก็ไม่เห็นหลวงปู่คำสิงเข้ามาในหมู่บ้าน ท่านคงอยู่ที่กลดทำให้พวกที่แอบดูเกิดความสงสารว่า ท่านจะหาอาหารจากไหนมาขบฉันจึงชวนกันนำอาหารไปถวายท่าน หลวงปู่ครับผมเอาอาหารมาถวาย หลวงปู่เปิดมุ้งออกมาพลางกล่าวว่าขอบใจ จากการสังเกตอากัปกิริยาไม่เห็นว่าหลวงปู่แสดงอาการกระตือรือร้นหรือดีใจอะไรเลยเหมือนท่านรู้สึกเฉยๆทำไมมาเรียกฉันว่าหลวงปู่เรียกฉันว่าพระคำสิงก็พอ จากคำพูดของท่านทำให้ชาวบ้านรู้ว่าพระรูปนี้ชื่อคำสิง ขณะที่ท่านฉันข้าวท่านจะยกมือขึ้นไหว้ พวกที่นำอาหารมาถวายนึกว่าท่านไหว้ตนก็ยกมือไหว้ตอบท่านก็เลยบอกว่า การไหว้นี้ฉันไหว้พระพุทธเจ้าฉันถวายอาหารนี้พระพุทธเจ้าอาหารพวกนี้ท่านก็ได้ถวายพระพุทธเจ้าก่อนฉันจึงจะฉัน พวกนั้นต่างมองดูหน้ากันถามว่า ทำไมท่านไม่ไปบิณฑบาตในบ้านครับ ดูจะเป็นการรบกวนชาวบ้านใครเขาจะทำบุญคงเอามาให้เองแหละ พูดจบท่านก็ลงมือฉันพวกนั้นเข้าใจดีแล้วว่าพระอย่างหลวงปู่คำสิงท่านไม่ได้มารบกวนใครไม่ใช่พระขี้ขอ ไม่รบกวนใครให้เดือดร้อน แล้วถามท่านต่อไปว่า ทำไมท่านมาอยู่ตามป่าตามเขาคงเดือดร้อนลำบากมาก หลวงปู่ยกขันน้ำขึ้นดื่มและพูดว่าการอยู่ต้นไม้เป็นการถือธุดงค์การถือธุดงค์จะเห็นสัจธรรมให้ได้ความรู้ ความรู้อะไรครับ รู้ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผมไม่เข้าใจเลยครับ ถ้าฉันทำกรรมไม่ดีไปรบกวนขออาหารชาวบ้านชาวบ้านเขาอาจนึกรังเกียจขึ้นมาเขาก็จะไม่พอใจ เมื่อเขาไม่พอใจก็นินทาการนินทานั้นฉันเป็นคนได้ คนที่ถามเริ่มเห็นสัจธรรมรางๆฉันอยู่โคนต้นไม้ฉันไม่ได้ทำช่วยใครเดือดร้อนฉันบริกรรมภาวนาไปก็มีความสุขไปกับการบริกรรม ผลจากการบริกรรมนั้นฉันได้ฉันอยู่อย่างสมถะฉันก็ได้ผลจากสมถะเมื่อผลจากความชั่วฉันไม่ได้ก็เป็นสุข สัจธรรมผุดขึ้นมาเห็นอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วแห่งธรรมหลวงปู่จากไปแล้วคงทิ้งคำสอนไว้ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมใครทำอะไรย่อมได้สิ่งนั้น เพราะเหตุนี้เองพระพุทธเจ้าจึงให้ออกวิเวกหาความสุขด้วยการธุดงค์ธุดงค์ไม่ใช่แสวงหาลาภ แต่เป็นการแสวงหาสัจธรรม